เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรโพกลางแถลงข่าว รวบสองคู่หูเยาวชนขโมยจักรยานยนต์ได้พร้อมของกลางหลายรายการ ที่สถานีตำรวจภูธรโพกลาง ตำบลโพกลาง อำเภอเมืองนครราชสีมา พลตำรวจตรีไพโรจน์ขุนหมื่น ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยพันตำรวจเอกวีนวัฒน์ศรีแย้ม ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพกลาง พันตำรวจโทสมานชาวมาเริง รองผู้กำกับสืบสวนสถานีตำรวจภูธรโพกลาง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสภ.โพกลางนะครับ ได้แถลงผลการจับกุมนายณรงค์อายุ สิบห้า ปี ชาวอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา และเด็กชายแดงอายุ สิบสี่ ปี ชาวอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สองเยาวชนในคดีร่วมกันลักรถจักรยานยนต์ พร้อมทั้งของกลางรถจักรยานยนต์รวมทั้งสิ้น สิบสอง คัน พร้อมทั้งอะไหล่รถที่ถูกแยกชิ้นส่วนและอุปกรณ์แต่งรถจำนวนมากครับ โดยก่อนหน้านี้เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรโพกลางนั้นได้รับแจ้งว่ารถจักรยานยนต์ Honda Dream Super Cub สีแดง หมายเลขทะเบียน สอง กไก่พพาน สองเจ็ดศูนย์เก้า นครราชสีมา ซึ่งจอดไว้บริเวณข้างร้านสะดวกซื้อตลาดชิม ตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองนครราชสีมาชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุ ทราบว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวนั้น ถูกขโมยไปเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ โดยพบว่ามีวัยรุ่นชายสองคนใช้รถสกูปปี้สีดำขับมาจอดบริเวณที่เกิดเหตุ คนซ้อนนั้นได้ ได้เดินลงมายังรถจักรยานยนต์ Honda Dream คันดังกล่าว ก่อนที่จะใช้เท้าถีบแฮนด์รถเพื่อที่จะทำลายล็อกที่คอรถนะครับแล้วก็จูงรถไปก่อนที่คนขับนั้นจะใช้เท้าถีบยันรถที่ขโมยนะครับ หลบหนีมุ่งหน้าไปทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประตูสอง เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจึงได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณทางเข้ามหาวิทยาลัย พบว่าชายสองคนนั้นรูปร่างผอมอายุประมาณ สิบห้า ปี ได้ใช้รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy สีดำ หมายเลขทะเบียน หนึ่ง กไก่ททง แปดห้าหนึ่งศูนย์ นครราชสีมา ขับขี่ ยันรถ Honda Dream สีแดงนะครับ ที่ขโมยจากผู้เสียหาย จากการสอบสวนทราบว่า รถที่ใช้ก่อเหตุนั้นนะครับ มีเด็กชายแดงนามสมมุติเป็นผู้ขับขี่ และก็ทราบว่าเด็กชายแดงนั้นมักจะไปไหนมาไหนกับนายณรงค์และอาศัยอยู่กับพี่สาวในหมู่บ้านเอื้องงามวิว ตำบลสุรนารี อำเภอเมืองนครราชสีมา เจ้าหน้าที่จึงได้นำกำลังไปตรวจสอบบริเวณดังกล่าว พบกับนายณรงค์และก็เด็กชายแดงพร้อมกับจักรยานยนต์ของกลางที่ถูกขโมยจากการขยายผลนะครับ พบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นเคยลักขโมยรถจักรยานยนต์ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมารวมทั้งสิ้น สิบสอง คัน จากนั้นนะครับจึงได้ควบคุมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไป ด้านผู้เสียหายรายหนึ่งก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่ารถของตนได้หายไปประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็รู้สึกดีใจที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นติดตามจับกุมจนได้คืนเนื่องจากตนและภรรยามีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถไปทำงานตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนตนกับภรรยานั้นต้องเดินไปทำงานก็สร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างมากตนจึงได้นำแคนตาลูปสองลูกนะครับมามอบเป็นน้ำใจนะครับให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นมีกำลังใจที่จะปฏิบัติงานเพื่อประชาชนต่อไป อย่างไรก็ตามรถทุกคันที่ถูกชำแหละจนไม่เหลือสภาพเนื่องจากพฤติกรรมของเยาวชนสองรายนี้นิยมที่จะนำอะไหล่ไปแลกเปลี่ยนหมุนเวียนอะไหล่รถกับเพื่อนๆเพื่อจะนำมาแต่งรถแข่งขันนะฮะแต่ก็ไม่ได้นำอะไรหรือว่าอุปกรณ์ไปขายต่อแต่อย่างใด จึงได้เป็นเหตุนะครับให้ ออกขโมยในยามค่ำคืน ด้านพลตำรวจตรีไพโรจน์ขุนหมื่นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาได้เปิดเผยว่าอยากจะฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองให้ดูแลบุตรหลานหมั่นสังเกตพฤติกรรมหากมีการเปลี่ยนรถบ่อยหรือว่ามีพฤติกรรมแต่งรถซิ่งออกเที่ยวเตร่ในช่วงค่ำคืน ซึ่งการแข่งรถนั้นก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วพฤติกรรมเหล่านี้อาจจะเป็นเหมือนสองเยาวชนที่ก่อเหตุนี้ก็เป็นได้นะครับก็ให้เฝ้าระวังแล้วก็หมั่นสังเกตพฤติกรรมของลูกหลานของท่านด้วยครับ